เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาถึงท่าอากาศยานนครราชสีมาครับมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมด้วยนายสุวัฒน์ลิปตะพลบประธานพรรคชาติพัฒนานางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลพร้อมนางยลดาหวังสุภกิจโกศลอดีตนายกอบจ.นครราชสีมาครับพร้อมกับมวลชนเสื้อแดงนะครับอีกประมาณ30คนที่ให้การต้อนรับครับจากนั้นนายทักษิณก็ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดตัวนางยลดาครับพร้อมกับเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอบจ.รวม41คนนะครับที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งในระดับอบจ.ในนามพรรคเพื่อไทยครับท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนและสื่อมวลชนนะครับ นายทักษิณปราศรัยครับบอกว่านางยลดาเป็นคนทำงานมีผลงานให้เห็นครับและ ถ้าได้แนวทางจากการบรรยายพิเศษที่ม.ราชภัฏในวันนี้ก็คงจะทำให้การพัฒนาเมืองโคราชเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วครับและคนในภาคอีสานก็คือหัวใจสำคัญนะครับนายทักษิณจึงอยากขับเคลื่อนงานอย่างรวดเร็วเพื่อให้ทุกคนในภาคอีสานก้าวทันโลกครับและก็มีรายได้พอเพียงแก่การดำรงชีพในโลกยุคใหม่ครับ
ท่านนายกยลดาก็คงจะ นำแนวทางไปมาช่วยเหลือประชาชน ถ้าหากว่าได้รับการเลือกตั้งแล้วก็มั่นใจว่าคนโคราชคงจะไว้วางใจอีกสมัยหนึ่งขอขอบคุณพี่น้องชาวโคราชล่วงหน้าด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านทักษิณชินวัตรนะครับนายก
ต่อจากนั้นค่ะนายทักษิณจะเดินทางไปร่วมงานมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเพื่อร่วมงานอีสาน Next พลิกเศรษฐกิจไทยฝ่าวิกฤตโลกค่ะโดยจะปาฐกถาพิเศษอนาคตอีสานโอกาสประเทศไทยสำหรับนางยลดาหรือว่าภรรยาของกำนันป้อหรือนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลคนนี้เป็นบ้านใหญ่โคราชละค่ะที่สวมเสื้อพรรคเพื่อไทยลงสมัครรักษาเก้าอี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ด้านนายกรัฐมนตรีครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับวันนี้ไปที่มหาสารคามครับ ไปเจอชาวนาที่ตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยครับที่มารอต้อนรับนะครับระหว่างการลงพื้นที่ ที่ประตูระบายน้ำคลองระบายน้ำ D5 ห้วยน้ำเค็มครับไปติดตามการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำชีมูลนะครับในโครงการปรับปรุง ผนังป้องกันตลิ่งและขุดลอกคลองระบายปตร.5 ครับพร้อมกับรับฟังแผนการดำเนินการนะครับที่ใช้งบกว่า 60 ล้านบาทโดยการก่อสร้างจะเสร็จในปี 68 ครับจากนั้นนายกเดินทางไปที่แปลงนาครับพูดคุยกับชาวนานะครับสอบถามเรื่องปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งรวมไปถึงผลกระทบในการทำการเกษตรในปีที่ผ่านมา รวมไปถึงหว่านข้าวลงแปลงนากับชาวนาครับซึ่งชาวบ้านเสนอให้ปรับพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากให้เป็นพื้นที่รับน้ำนะครับโดยยกระดับถนนให้สูงขึ้นเพื่อใช้เป็นถนนสัญจรแทนครับและขอให้ขุดลอกห้วยหนองคลองบึงที่ตื้นเขินสร้างเป็นแก้มลิงครับในการเก็บน้ำใช้หน้าแล้ง ส่วนภารกิจในช่วงบ่ายถึงค่ำครับนายกจะเดินทางไปติดตามประเด็นโครงการ1อำเภอ1ทุนและโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับก่อนจะเดินทางเปิดงาน ออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านสืบสานตำนานเมืองวาปีปทุมครับ